สวัสดีครับ DFC นะครับสวัสดี ใบแรกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อด้วย ใบที่3นะครับคือทรงโอ่งนะครับ ทรงโอ่งมันจะมีสอง สวัสดีครับ DFC นะครับสวัสดี ใบแรกเสร็จไปเรียบร้อยนะครับ ต่อด้วย ใบที่3นะครับคือทรงโอ่งนะครับ ทรงโอ่งมันจะมี2ทรงนะครับทรงหนึ่งก็จะเป็น หัวสูงหน่อยหนึ่งแล้วก็ก้นจะตรงครับ ก้นจะเล็กลงนะครับ อีกทรงหนึ่งก้นจะ ตั้งนะครับหัวจะกลมนะครับจะมี2ทรงแต่ว่าอีกทรงหนึ่งผมจะทำให้ดูนะครับ ต่อจาก <coughs> ใบนี้นะครับใบ ที่มาสั่ง เป็นคนแรกนะครับทรงนี้ใช่ไหม ทรงแรกที่ตัวอย่างมันจะหัวมันจะแหลมหน่อย แต่ผมจะเปลี่ยนให้มันหัวมันจะมนนะครับจะได้สวยนะครับ <coughs> ไฮซี่ผมก็จะปรับเปลี่ยนให้เป็น4 มิลนะครับเพราะว่าใส่ มันใหญ่แล้วมันจะทึบนะครับมองอะไรไม่เห็นนะครับ แต่ผมจะเพิ่มลายให้นะครับจะเพิ่มลายให้สวยงามกว่าเดิมนะครับ ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับใต้คลิปได้ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีจุดที่ผมจะใส่ต่อนะครับยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้มาเอามาให้แจ้งให้ดูให้ทราบ ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพอ ถ้าเสร็จนะครับ ก็จะ อยู่ท้ายคลิปนะครับท้ายคลิป ดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะลงแต่ตัวนี้จะเอามาอธิบายก่อนนะครับ จะใส่ตรงนี้นะครับ คู่หนึ่งนะครับใส่ตัวหนอนเป็นหวายนะครับ อันนี้หวายทั้งใบอยู่แล้วนะครับสั่ง ก็จะใส่คู่ตรงนี้นะครับล็อกที่ ตรงขอบบนนะครับแล้วก็ ขอบล่างครับเป็นคู่ขอบล่าง แล้วก็จะมีข้างล่างอีก2เส้นนะครับ ตัวนี้ก็จะทำเป็นลูกศรให้นะครับ จะใส่ให้เต็มนะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปใส่ลายก่อนนะครับ ก็โอเคไปดูเลยครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะครับใส่ลายนะครับ ก็ตะกี้ก็ลงไปแต่มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับก็เลยมาลงใหม่ตัวนี้ อันนี้ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้สวยจะสวยกว่าใบที่ผมทำเป็นตัวอย่าง ที่ลงคลิปไปนะตัวนี้จะสวยกว่าเยอะนะครับ จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ตัวนั้นมันจะซี่ใหญ่กว่านะครับแต่ ผมดูมองดูแล้วมันเป็นทึบๆนะครับ มันดูแล้วมันไม่สว่าง อันนี้มองดูไกลๆแล้วมันก็โล่งดีสวยมันจะสวยกว่าใบ มันก็พอๆกันแต่เราปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนะครับให้มันดูดีขึ้นนะครับดูดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นอีกทรงกรงนกเขาชวา เราจะขยายตรงนี้ออกหน่อยหนึ่งครับใส่ให้เป็น70ซี่นะครับ70ซี่นี่จะทำ อาจจะเป็นใบที่4หรือ5เนี่ยประมาณนี้ผมจะทำให้ดูนะครับแต่ ผมจะทำ ลายที่ผมจะเอามารีวิวนะครับ ใบต่อจากตัวนี้แล้วก็จะไปทำทรงกอง17 นิ้ว2ใบนะครับต่อไป นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปแขวนไว้ใต้ต้น ร่มไผ่นะครับให้ดู อันนี้น่าจะเสร็จนะครับเสร็จวันนี้แหละ นะครับ เสร็จวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลงคลิปอีกคลิปนะครับ เพื่อจะมันเสร็จแล้วมันจะสวยไหมเวลาเราไปแขวนดู นะครับ ก็จะมีที่ใส่นะครับใส่ลายนะครับ ก็จะมี ตรงนี้นะครับ ใส่ตัวหนอนนะครับแล้วก็ใส่ล็อกผมจะล็อกไว้หมดเลยนะครับ ล็อกซี่ลวดแล้วก็ใช้หวาย ถักตัวหนอนนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะไปใช้แก๊สเป่านะครับ เป่าพวก ใยไม้นะครับเศษไม้ขี้ไม้นะครับซี่หวาย แล้วก็ข้างล่างประกอบเอานะครับผมจะประกอบเอาแล้วก็ต่อตัวนี้2เส้นนะครับ อาจจะล้ำหน่อยหนึ่งเพราะมันเส้นใหญ่กว่ากันนะครับ ตัวนี้เป็นลายนะครับ ทำเป็นลายพื้นมันนะครับ ถ้าได้ดูคลิปหรือว่าอะไรเนาะ ให้ บอกด้วยว่าจะใส่แป้นประตูมันเนี่ย แป้นประตูจะใส่ข้างล่างหรือข้างบนเนาะ ถ้ายังไงผมก็จะใส่ข้างล่าง ถ้าบอกนะครับถ้าไม่นี่ผมก็ใส่ข้างบนให้นะครับ อุปกรณ์ก็เตรียมไว้หมดแล้วนะครับ ข้างล่างก็ใส่เป็นคู่ให้นะครับตอนนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปแขวนไว้ให้ดูนะครับใต้ร่มไผ่ แป้นก็จะเป็นลายสวยนะครับ นี่ครับ อันนี้จะใส่ให้ลายสวยเลยครับจะใส่ให้ ลายสวย นี่หนึ่งแล้วก็ ไอ้ทีนี้ก็เลือกมาเป็นลายสวยหมดนะครับเวลาเคลือบยูนิเทสไปมันก็จะสวย แล้วก็จะมีกลอนประตูนะครับ อันนี้เป็นกลอน ผมจะทำบางแต่ทำหนานะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นกระพี้สวยมากลายสวยนะครับ นี่ก็จะเอาใส่ตัวนี้แหละนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ข้างล่างนะครับ แกนก็จะพยายามเอาตรงนี้ให้นะครับตรงแกนมันเลยนะครับใส่ให้แต่ไม่รู้ว่ามันจะสั้นหรือเปล่า ถ้าสั้นก็คงจะไปทำใหม่ครับ ก็ดูแล้วไม่น่าจะสั้นน่าจะพอดีนะครับตัวนี้เนาะ คอนนะครับ นี่ครับ ใส่ไม้ลายสวยนะครับ สลับกันนะครับสวยดีครับ มันจะเป็นกากบาทนะเนาะ นี่อันสั้นมันนะครับ นี่จะเป็นอันสั้นนะครับ โอเคก็จะลงมือทำเลยนะครับจาก ลงคลิปเรียบร้อยแล้วก็จะทำเดี๋ยวติดตามพรุ่งนี้นะครับ ติดตามพรุ่งนี้เช้านะครับไม่น่าจะเกินเที่ยงก็น่าจะ ได้ชมคลิปนะครับให้ติดตามว่าจะให้ปรับปรุงหรือแก้ไขตรงไหนแต่ว่ากรงนกวันนี้ ผมว่าสวยมากนะครับสวยดี ซี่ผมไม่ค่อยชอบซี่ใหญ่ซี่เล็กๆมันจะสวยดีแต่ เราใช้ลายเพื่อเก็บให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ ฟังเสียงนะครับ โอเคนะครับแข็งแรงนะครับแล้วก็ สวยนะครับตัวนี้สวย เราติดตามพรุ่งนี้นะครับขอบคุณที่รับชมคลิปให้จบนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็คิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ